สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย เมื่อเช้านะครับก็มีหลายสถานีนะ โทรมา คุยกับผมเรื่องเพดานภาษีของทรัมป์ หรือจดหมายที่ประเทศไทยได้รับนะครับ เมื่อวานนี้ ที่บอกว่าประเทศไทย ถ้าไม่เจรจาให้จบก่อนสิงหาที่หนึ่งนี้ เพดานภาษีของประเทศไทยก็จะขึ้นเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกจะเป็น Big News นะในประเทศไทยวันนี้ ผมอยากปรับความเข้าใจทุกคนก่อนนะ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัว อันนี้ฝากให้รัฐบาลไทยช่วยอธิบายให้ประชาชนฟังให้ชัดเจนนะ ไม่ได้ทำวิดีโออันนี้หรือคลิปนี้มาเข้าข้างใครเลย แต่เพื่อไม่อยากให้มันเป็นดราม่า แล้วก็ปั่นข่าวกัน ทำให้คนกลัวหุ้นตก นะบริษัท เตรียมตัวไม่เป็น ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ แล้ววันศุกร์เนี่ยผมก็จะบินไปวอชิงตันดีซีพอดีเลย นะครับที่จะแล้วเพื่อจะไปหาลูกสาวนะ เพราะลูกสาวผมตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่ สถานทูตไทยที่อเมริกา แต่ก็โชคดีเพราะไปดีซีเนี่ยวันศุกร์ก็เลยนัดเจอกับเพื่อนผม สามคนที่เป็นสวนะครับ หนึ่งคนก็ฝ่ายเดโมแครตอีกสองคนก็ ฝ่ายริพับลิกันอันนี้เพื่อนส่วนตัวนะ ไม่ได้ไป คุยอะไร on behalf of ประเทศไทยไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ได้โอกาสคุยกับเขาแล้วเนี่ยผมก็จะ หาข้อมูลถามความคิดเห็นของเขา ว่าคราวนี้ถ้าเราจะจีบกับทรัมป์หรือเจรจากับทรัมป์เรื่องเพดานภาษีเนี่ย ควรจะคุยยังไง เพื่อหวังว่าข้อมูลที่ผมได้เนี่ยจะมาช่วย ให้ทีมที่จะไปเจรจากับทีมของทรัมป์อีกทีหนึ่งเนี่ย เขาว่าอาจจะมีข้อมูลที่ได้มาจากกลุ่มสวกับสสวสองสามคนนี้เลย โดยที่สวคนนึงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก กับมาโครูบิโอนะครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของอเมริกา และที่กำลังจะมาเยือน Southeast Asia พอดีเลย อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเคย นะครับอยู่ในบริษัทเดียวกันกับสตีฟวิตคอฟนะครับเป็น financial advisor เนี่ยแหละ สตีฟวิตคอฟก็คือรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ผมเลยนัดเจอสามคนนี่ไงเพราะผมอยากรู้กันนะเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไม่ได้นะ แต่ก็อดอยากรู้ไม่ได้ว่าเขาจะคิดเห็นยังไง คราวนี้เรื่องวันนี้แปลว่าอะไร ยังไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องกลัว การที่ส่งจดหมายอันนี้ออกมาเนี่ยยังไม่ได้หมายความว่าเพดานภาษีของสินค้าไทย จะขึ้นเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างนึงครับ สิ่งที่ไม่ชัดเจนก็คือว่า สินค้าไทยอันไหน ไม่ใช่ทุกอย่างขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หมดนะ และเข้าใจนะครับ ไม่ได้ขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เพิ่ม ถ้าวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ สามสิบหก บวก สิบ นะ แต่เรื่องนี้ เมื่อมีเวลาอยู่แค่นี้เราก็ต้องตัดสินใจสองอย่าง เจรจาหรือไม่เจรจากับทรัมป์ต่อไปแล้ว อ่ะ ถ้าจะเจรจาต้องเจรจายังไง อย่างน้อยถ้าเรากลับไปเจรจาคราวนี้ มันมีพื้นละมันมีฟลอร์ละ ผมแนะนำนะครับถ้าจะไปเจรจาเจรจายังไงก็ได้ อย่าให้เราสูงกว่าเวียดนามก็แล้วกัน ถ้ากลับไปดู Facebook ผมตั้งแต่แรกนะผมพูดตลอดเวลาเลยว่า วันที่ทรัมป์ออกเพดานภาษีเนี่ยประเทศไทยได้เปรียบ เพราะนั้นเวียดนาม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ว่าเราได้เปรียบเวียดนามอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนก็น่าจะอยากมาประเทศเรา ปัญหาวันนี้ก็คือวันนี้เวียดนามเนี่ยเขาล็อกที่ยี่สิบแล้วเราสามสิบหก แปลว่าเราเสีย ผลประโยชน์ให้เขาเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ งั้นอย่างเลวที่สุดเลยเนี่ยเลวที่สุด เราต้องบอกทรัมป์ไปเลยหรือทีมทรัมป์ว่า เราขอมาใช้พื้นของเวียดนามเพราะเรากับเวียดนามไม่ได้แตกต่างกับ ความเป็นพันธมิตรหรือเป็นเพื่อนกับอเมริกาเลยจริงๆให้แฟร์นะประเทศไทยเป็นเพื่อนกับอเมริกาดีกว่าอีกนะ แล้วเราก็เป็นศูนย์ ที่เป็นคนกลางให้ระหว่างอเมริกากับจีนได้ งั้นจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยควรจะไปดู หาข้อมูล research ว่าเวียดนามให้อะไรกับทรัมป์ ถ้าไม่ยากนะครับเข้าไปใน Chat จี พี ที เลยข้อมูลเพียบ นะอีกอย่างหนึ่งก็ไปดูว่าเวียดนามได้ไปเจรจาใครคุยกับใคร คือวันนี้มันรู้แล้วว่าทีมเวียดนามเขาได้สิ่งที่เขาต้องการยังไง ก็เลียนแบบเขาเลย นะแล้วไม่ต้องมากลางแล้วบอกว่าขอดีกับเวียดนามวันนี้ถ้าเราได้เท่ากับเวียดนามเนี่ยเราก็น่าจะชนะแล้ว เพราะประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับนักลงทุน หรือการอยู่สำหรับพนักงานเนี่ยเขาอยากอยู่เมืองไทยมากกว่างั้นฐานแรกเลยนะ ตั้งทีม study ว่าเวียดนามได้อะไร เวียดนามให้อะไรเขาให้เหมือนกันเลย บวกกับการขายพันธมิตรที่เรามีที่ดีกับอเมริกามาตลอด แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่ทรัมป์ประกาศเมื่อเช้าที่เวียดนามไม่ได้ให้และยังให้ไม่ได้ทรัมป์ประกาศเลยว่าใครที่จะมาเจรจากับฉันวันนี้ ต้องชัดเจนเลยว่าจะไม่เป็นเพื่อนกับกลุ่มบริกแล้วกลุ่มบริกก็คืออะไรบราซิลรัสเซียไชน่าเป็นกลุ่มพันธมิตรใหม่ ที่จะมาโจมตีกับอเมริกา อันนี้ประเทศไทยกล้าพูดเลยไหม โอเค ฉันจะไม่ไปอยู่ในกลุ่มบริกเพราะวันนี้ประเทศไทยยังไม่อยู่นะ นี่ขนาดเวียดนามอยู่แล้วนะแล้วทรัมป์ประกาศเลยว่าใครอยู่ฉันจะจัดการ เวียดนามยังได้เลยงั้นนี่อาจจะเป็นการเปรียบของเรานะ แต่ถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ในบริกเนี่ยเราจะมีปัญหากับเมืองจีนหรือเปล่าก็ไม่น่าจะเพราะวันนี้เรายังไม่อยู่ อ่ะ นี่คือถ้าวิธีเจรจานะ แล้วอีกคราวหน้าเนี่ยส่งทีมเจรจามาเนี่ยผมแนะนำ ให้จูงนักธุรกิจไทยมาด้วย ให้มาอธิบายให้ทีมอเมริกาฟังว่า คนไทยในประเทศไทยเนี่ยมาลงทุนในอเมริกาแค่ไหนผมก็พูดตั้งแต่แรกพาคุณสารัตมาด้วย เพราะคุณสารัตเนี่ยเขามาลงทุนในรัฐอิลลินอยส์เยอะมาก พาคุณช้างพี่ช้างมาด้วยไทยยูเนียนโฟรเซนฟู้ด บอกเขาเลยว่าเขาลงทุนแค่ไหน นำคนของ ซี พี มาด้วยอธิบายเขาฟังว่า เรามาลงทุนที่ นะรัฐ ที่ทำอาหารเยอะแค่ไหนและแน่นอนคุณจะพา ทีมของพี่สมพรมาด้วย นะครับไทยซัมมิตบอกเขาเลย ฉันอยู่ในรัฐมิชิแกนนะให้เขาเห็นว่าคนไทยเนี่ยมาลงทุนที่นี่ อีกอย่างนึงต้องทำคืออะไรติดต่อเจรจากับชาวไทยที่อยู่ในอเมริกาทันทีเลยเหมือนกับที่เวียดนามเขาทำให้คนไทยที่เนี่ยที่ถูกกฎหมายนะโทรไปหาสวสสของเขา บอกเขาเลยว่าฉันจะไม่เลือกคุณนะคราวหน้าเนี่ยถ้าคุณไม่ไป persuade Trump ให้เห็นกับประเทศไทยไม่ต้องบอกว่าได้ดีกับเวียดนามนะได้เท่ากับเวียดนามนี่คือกลยุทธ์ รู้กลยุทธ์นึงคืออะไรไม่ต้องคุยกับทรัมป์ต่อไปแล้ว เหตุผลนี้ก็เพราะอะไรเพราะทรัมป์จะเปลี่ยนใจตลอด วันนี้ที่เศรษฐกิจอเมริกายังดีอยู่หรือของยังไม่ขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า บริษัทหลายบริษัทเนี่ยเขาเตรียมตัว ในการที่ ตุนของเอาไว้ ก่อนที่ภาษีจะขึ้น สินค้าในคลังพวกนี้มันเริ่มจะหมดไปแล้ว งั้นก็มีหลายประเทศที่บอกว่าเดี๋ยวอเมริกาก็บาดเจ็บ ของจะขึ้นเพราะสินค้าแพงทรัมป์ก็จะโดนเดี๋ยวทรัมป์ก็เปลี่ยนใจอีกเพราะเรื่องนี้เปลี่ยนใจมาสามทีแล้ว งั้นรอก่อนดีไหม นี่ก็เป็นการเล่นอีกอย่างหนึ่ง แต่จะเล่นอะไรก็ได้นะครับต้องมีกลยุทธ์ที่ดีแล้ว ก็มีอะไรผมรับใช้ประเทศชาติได้ยังไงวันศุกร์นี้ผมไปเจอกับสวสามคนนี้ในฐานะเป็นเพื่อนส่วนตัวนะ ผมมีอะไรผมจะมาแชร์กับทางรัฐบาลนะครับ private นะ อันนี้คง Facebook ไม่ได้อะนะ คนละนิดคนละหน่อยครับไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกัน ไม่ใช่เวลาที่จะด่ากันว่าคนนี้ทำไม่ดีคนนี้เฟล ตอนนี้คือทุกคนต้องช่วยกันคิดทางออก ผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วนะ จะฟังไหมก็